ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ต้องมาลุ้นกันว่าการถ่ายทอดสดของเราจะรอดไหม น่า ถ้าพี่ไปดูคอมเมนต์ แล้วภาพมันจะหายไหม เดี๋ยวลองดูแป๊บนึงนะครับ อืม มาแล้วมาแล้ว อืม จอภาพไม่ขึ้นอีก โอ้ ชีวิตนี้นี่หนี สักครู่นะครับ พี่น้องครับ โอเค เอากลับมาใส่คืนสิ ตรงนี้ โอเค น่าจะ work ไหมแบบนี้ ปั๊บ โอเค อ่ะ ถ้าแบบนี้พี่จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ ปั๊บ แล้วจอมันจะเปลี่ยนเป็นอะไร โอเค มันไม่ work ครับพี่น้องครับ อ่า โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ขอดู คอมเมนต์ทางมือถือละกันนะครับ อ่ะ ก็สวัสดีเป็นทางการก่อนละกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chelsea Everyday กับพี่ BEER CFC นะครับ ตอนนี้ พี่เบียร์ยังอยู่ที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็ไลฟ์นะครับ มาจาก สุราษฎร์ธานีทางไกล ส่วนปัญหาของ ระบบไลฟ์ของไม่โอเค วันนี้นะครับ ลองไลฟ์ ผ่าน Google Meet นะ ก็ ไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามันเป็นการไลฟ์ผ่านเบราว์เซอร์ พี่เบียร์ไม่ได้ ลงโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่า มันจะต้องลงโปรแกรมได้ไหม หรือว่ามันจะไลฟ์ผ่านเบราว์เซอร์แบบนี้ โอ้ ไม่โอเคเลย แต่ว่าเรื่องของเสียงน่าจะได้ยินเสียงชัดเจนดีไหมครับ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงนะครับ สัญญาณภาพนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงนะ สามทุ่มวันนี้นะครับ โดยประมาณก็มาเจอกัน แล้วก็เป็นการพูดคุยสบายๆเหมือนเดิมนะครับ หลายๆคนก็คงจะติดตามข่าวสารเชลซีมาทั้งวัน แต่ว่าเดี๋ยวพี่เบจะสรุปให้คร่าวๆแล้วกันสำหรับ ใครที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารมาตลอดทั้งวันนะครับ ปั๊บ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดู ข่าวกันนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการเสริมทัพเนี่ย วันนี้ก็มีข่าวว่าเชลซีนะ กำลังให้ความสนใจอดีตผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยตอนนี้หมดสัญญากับแมนยู แล้วก็สามารถย้ายทีมได้แบบฟรีเอเจนต์เลยนะครับ นั่นก็คือโรเมโรนั่นเองนะครับ The Telegraph เนี่ยรายงานว่าเชลซีให้ความสนใจเซอร์จิโอโรเมโรนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินา เดอะบลูส์เนี่ยสนใจที่จะดึงตัวนายด่านอีกรายเข้ามาแข่งขันแย่งตำแหน่งกับเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็เกปาอาริซาบาลาก้าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งแข้งวัย สามสิบสี่ ปีคนนี้นะครับเคยเกือบย้ายไปเล่นให้กับเอเวอร์ตันด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่าดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นนั่นเองก็ มีแต่ข่าวเสริมทัพ แต่ยังไม่มีการเสริมใครเป็นรูปธรรมแบบเป๊ะๆสักคนหนึ่งนะครับตอนนี้กองหน้าก็เริ่มเงียบๆนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยเงียบไป สองสาม วันแล้วนะครับเลยมีข่าวว่า เชลซีหวนกลับไปให้ความสนใจอย่างจริงจังขึ้นหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนข่าวลือนะที่บอกว่าสนใจเลวันดอฟสกี้นะครับหรือแม้กระทั่งโรเมลูลูกากูนะครับ ก็ยังไม่มีดีลไหนที่มีความคืบหน้าชัดเจนเป๊ะๆนะครับ ก็มาดูกันที่ เพจ Official ของ สโมสรกันดีกว่านะครับ หลังจากที่จริงๆเนี่ยคืนนี้นะครับเชลซีมีโปรแกรมที่จะลงเตะอุ่นเครื่องกับทีมแชมป์ไอร์แลนด์แต่ว่า ก็ต้องยกเลิกไปเนื่องจากมีข่าวรายงานว่านะครับทีมเจ้าหน้าที่ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการตรวจผลโควิดเป็นบวกนะครับก็เลยการแข่งขันคู่นี้ยกเลิกแล้วก็นักเตะเชลซีเราก็ถือว่าไปเก็บตัว pre-season อยู่ที่ไอร์แลนด์นะครับตอนนี้ก็ ชิลๆมีภาพบรรยากาศมีอะไรมากมายเลยก็สามารถดูได้ทางเว็บไซต์นะแล้วก็ทางเพจ Official ของเชลซีของเรานั่นเองนะครับ ก็ไปดูบรรยากาศการซ้อมกันอะไรกันได้ ต้องบอกว่า แอดมินภาษาไทยเนี่ยก็ นะฮะโพสต์เก่งโพสต์เก่งนะครับภาพนี้นะฮะแคปชั่นเนี่ยเด็ดมากเลย ต้องไปดูในเพจนะแคปชั่นเขาบอกว่าอะไรเดี๋ยวพี่เบียร์เปิดให้ดู ตอนที่มีคนบอกคุณว่าลอนดอนไม่ใช่สีน้ำเงิน <laughs> นี่นะทุกคนก็หากากขำกลิ้งอะไรกันประมาณนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กัน ลอนดอน is blue นั่นเองนะครับไม่เป็นทั้งสีขาวแล้วก็ไม่เป็นทั้งสีแดงด้วยแต่ว่าลอนดอนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว พี่เบียงไม่ได้เปิดดูคอมเมนต์นะต้องขออภัยนะครับมันเปิดดูคอมเมนต์แล้วมันก็ มันยังไงมันก็ต้องเปิดหน้าไลฟ์อ่ะ มันมีปัญหายังไม่จบไม่สิ้นนะครับต้องขออภัยด้วย ถือว่าเราก็เข้ามาทักทายกันตามประสาพี่น้องแฟนบอลเชลซีแล้วกันนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็นึกชื่อทีมไม่ออกเนี่ยก็เปิดอยู่แล้วนี่ทีมด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับโอเคก็ โปรแกรมที่จะลงอุ่นเครื่องกันในวันนี้ก็ ยกเลิก cancel ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านของเพจ Hangout Mount Chelsea พันธมิตรของเรามีอะไรอัปเดตกันบ้างไหนไปดูซิ เอียนมัตเซนกองหลังวัย สิบเก้า ปีนะครับ จะยืมตัวที่โคเวนทรีซิตี้ในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งพวกเขาตั้งใจที่จะมัตเซนเล่นวิงแบ็กซ้ายอ่า ส่วนทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดก็ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อได้ขอยืมตัวคอนอร์กาลาเกอร์ด้วยนะครับ คาดว่าเขาจะได้รับการต่อสัญญาก่อนที่จะไปยืมตัว คนนี้ฮะ Official นะ ลอเรนซ์ เจมส์นะครับ น้องสาวของริส เจมส์เนี่ย ก็ได้เซ็นสัญญากับเชลซีทีมหญิงเป็นเวลา สี่ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้มาอยู่ทีมเดียวกับพี่นั่นเอง ก็ไปแสดงความยินดีกับพี่ชายนะที่ ปอโต้ด้วยในเกมที่เชลซีเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งไมค์เพิร์สแฮร์ริสนะครับเซ็นสัญญากับเบรนท์ฟอร์ด สี่ ปีเรียบร้อย พร้อมออปชั่นขยายอีก หนึ่ง ปีแล้วด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ช่วงนี้มีข่าวว่าเชลซีก็ปล่อยนักเตะดาวรุ่ง ปล่อยนักเตะอะคาเดมี่นะครับ แต่ว่า ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเลยในการที่จะ เสริมทัพนะครับ ตอนนี้พี่เบียร์ไลฟ์ทางไกลแล้วก็ ต้องเอาสัญญาณภาพมามาจาก โครมมันก็เลยอาจจะ แตกๆหรือว่าไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะ วันนี้สรุปก็ไม่มีข่าวอะไรคืบหน้ามากมายเดี๋ยวพี่เบียร์ขอไปดูที่คอมเมนต์หน่อย ว่าเพื่อนๆพูดว่าอย่างไรกันบ้างนะครับเผื่อใครที่มีอะไร อัปเดต เราก็มาอัปเดตเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะก่อนนอนเราก็มาเจอกันแบบนี้นะครับสบายๆพี่เบียร์ก็คิดว่า เวลาในการไลฟ์ของเราเนี่ยน่าจะมาเนี่ย ประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มนะครับประมาณนี้นะฮะ อืม เปิดดูเปิดดูคอมเมนต์ มีอะไรมีใครพูดคุย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับน้องๆมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถอัปเดตนะครับจะได้มาแชร์แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้นะบอกพี่เบียร์ได้เดี๋ยวพี่เบียร์ก็จะได้ อ่านนะครับจะได้แบบแชร์ให้หลายๆคนที่ ต้องการจะติดตามข่าวสารมาตลอดทั้งวันนี้นะครับอัปเดตเพิ่มเติมกันแลกเปลี่ยนกันพี่เบียร์ขาดเหลือขาดตกอะไรนะครับก็ช่วยอัปเดตกันนะครับ หวังว่าวันนี้สัญญาณเสียงน่าจะชัดเจนดีนะเมื่อวานไม่ค่อยชัดน้องละอองฝนบอกว่าเสียงชัดแต่ภาพหายวันนี้สัญญาณเสียงโอเคแต่มีปัญหาเรื่องสัญญาณภาพเพราะว่าพี่เบียร์เปลี่ยนโปรแกรมไลฟ์อีกแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค คุณปรัชญาบอกว่าซันโชเปิดตัวกับแมนยูไนเต็ดแล้วแต่ว่าฮาแลนด์เนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ ของเราเริ่มเงียบไปเลยนะสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ทั้งทั้งช่วงที่ก่อน ยูโรแล้วก็ระหว่างแข่งขันยูโรนี่นะครับมีข่าวว่าเสี่ยหมีพร้อมจัดอัดเต็มแล้วก็บอกว่าต้องปิดดีลโดยเร็วปิดดีลให้ได้ไม่ต้องยืดเยื้อนะครับแต่ก็กลายเป็นว่ายืดเยื้อจนกระทั่งจบยูโรจนกระทั่ง pre-season จนกระทั่งจะเปิดฤดูกาลใหม่แล้วกลายว่าข่าวของเออร์ลิงฮาแลนด์ก็เงียบลงไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าจะไม่ย้ายมาในซัมเมอร์นี้หวังว่าเจฟมารีน่าจะหันไปมองคนอื่นแล้วก็จัดมาให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งคนนะครับในตำแหน่งหน้าเป้านะครับ สวัสดีน้องโอมเชลซีล้านนาด้วยนะฮะเมื่อคืนเลื่อนเสียดายบอลอุ่นเครื่อง ส่วนอันเวสอายุสาม อันเวสอายุสามสิบแปดเล่นได้ดี ฮิกออฟนะครับคุณฮิกออฟสวัสดีครับ คุณปัชญาบอกว่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์เนี่ย ถ้าดอร์ทมุนด์ปฏิเสธข้อเสนอโอกาสได้ลายเซ็นฮาแลนด์ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเชลซียื่น official ไปหนึ่งร้อยหกสิบล้านปอนด์แล้วดอร์ทมุนด์ปฏิเสธนะครับ พี่เบียร์ขอเชียร์ให้เราไม่ต้องสนใจเออร์ลิงฮาแลนด์อีกต่อไปแม้ว่าในซัมเมอร์หน้าดอร์ทมุนด์อยากจะขายก็ตามนะครับ เราเล็งไปที่คนอื่นเลยดีกว่าโมโหนะครับสวัสดีคุณมาริโอสตานิตด้วยนะครับน้องซาลาเปาสวัสดีครับ แล้วก็คุณปอบอกว่าได้น้องสาวเจมส์คนหนึ่งอ่ะมาอยู่ด้วยกันทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะฮะแจ่มเลยนะครับ คุณปัชญาบอกว่าสื่อที่เชื่อถือได้อ่ะ Sky Sport บี บี ซี แมตต์ลอโรมาโนอ่ะพี่เบก็ตามอยู่สี่สื่อนี้นะครับประมาณนี้ก่อนหน้านี้นะครับก็พยายามอัปเดตข่าวสารจากสื่อต่างประเทศแหล่งข่าวจากหลายๆแหล่งซึ่งจริงๆสมัยนี้ เพื่อนๆน้องๆก็คงจะติดตามได้ทั้งจากทาง โซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook Instagram ของนักข่าวต่างประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งเว็บไซต์นะครับข่าวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Sky Sport บี บี ซี แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ต่างๆก็ตามเดี๋ยวนี้มันติดตามง่ายนะครับมีทั้งภาษาอังกฤษก็จริงแล้วก็มีแปลเป็นภาษาไทยอ่านง่ายนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคนก็ติดตามเองได้ง่ายนะครับเร็วกว่าพี่เบียร์ด้วยซ้ำก็ บางคนมาช่วยอัปเดตมาช่วยแจ้งข่าวพี่เบียร์ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ ในส่วนที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้อัปเดตข่าวจากแหล่งนู้นแหล่งนี้แหล่งนั้นน่ะก็รู้สึกว่าพอในไลน์ของข่าวเออร์ลิงฮาแลนด์ก็มี สื่อที่ เขาต้องเข้าใจว่า เขาทำงานเป็นอาชีพเขาต้องเขียนข่าวทุกวันนะครับเขาก็เลยหาอะไรมาเขียนไปเรื่อยทุกวันแล้วมันก็เลยเป็น ข่าวที่มันไม่ค่อยมีคุณภาพล้นตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เบียร์ก็เลย คิดว่าตอนนี้ก็จะเลือกนะครับข่าวถ้าเกิดว่าข่าวไหนที่มัน มี ความน่าเชื่อถือมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแล้วมีการดำเนินการจริงเราก็ค่อยๆมาอัปเดตติดตามกันแต่ถ้ายังไม่มีความเคลื่อนไหวอย่างจริงจังนะครับเราก็ปล่อยๆไปก่อนดีกว่านะครับจะไม่รายงานแบบทุกข่าวละต่อไปนี้นะครับตาม สื่อต่างๆหรือว่าข่าวลงข่าวลืออะไรต่างๆนะครับก็คงได้เห็นกันเต็มโซเชียลมีเดียแล้วเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับถ้ามีใครมีข่าวอะไรที่น่าสนใจก็มาแลกเปลี่ยนอัปเดตกันนะครับ อ่ะลองมาดู ตอนนี้ลองมาดูทาง ความคิดเห็นทาง YouTube กันบ้างนะครับ สวัสดีน้องอักเว่นะฮะว่าไงวัยรุ่นเซ็นแล้วคนแรกเจมส์ไงโอเคครับก็น้องสาวเจมส์นะครับลอเรนซ์เจมส์นะครับ ความฝันสูงสุดกับการเชียร์เชลซีของพี่เบียร์คืออะไรครับอืมความฝันสูงสุดเหรอ ตอนนี้นะครับความฝันสูงสุดของพี่เบียร์ในการเชียร์เชลซีคือการได้ไปเตะฟุตบอล ที่ สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ก็ได้หรือว่าสนามซ้อมคอปแฮมก็ได้นะครับโดยไปเตะกับ ทีมทีมเชลซีแฟนคลับของไทยของเรานะครับยกกันไปทั้งทีมนะครับความฝันก่อนหน้านี้เนี่ยก็ จริงๆแล้วก็ได้หลายอย่างละได้เยอะแล้วนะครับได้เจอนักเตะได้ขอลายเซ็นได้เสื้อได้ลูกบอล ได้มีตแอนด์กรีตอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าในเรื่องในในใน ในความฝันส่วนตัวพี่เบก็สำเร็จไปเยอะแล้วนะครับที่ยังมา กลับมานั่งทำชมรม กลับมานั่งพูดคุยนะครับกลับมาเนี่ยจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนะก็เพราะที่ต้องการที่จะ ทำความฝันที่มัน ยากกว่าการทำความฝันส่วนตัวให้สำเร็จนะครับจริงๆพี่เบียร์ยังไม่เคยไปเชียร์เชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เลยนะครับเพียงแต่ว่าคิดว่าโอเค หลังสถานการณ์โควิดนะครับกลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่เราก็คงจะได้ไปเชียร์แต่ว่า หลังจากที่ได้ไปเชียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโอไปเชียร์ยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็ดูทุกเกมที่เชลซีมาเยือนประเทศไทยเนี่ยมันก็อารมณ์หนึ่งในการที่เข้าไปดูในสนามนะครับ การที่ เราเขาเรียกว่าอะไร ได้ทำความฝันของเราให้เป็นจริงโดยการที่เราได้กับตัวเองนะครับได้ ได้คนเดียวได้เชียร์ได้ได้ไป เดี๋ยวอีกหน่อยมั่นใจว่าก็ต้องได้ไปสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแต่มันก็คือเป็นแค่แฟนบอลคนหนึ่งที่ไปดูบนอัฒจันทร์นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าเชลซีมาไทยแล้วพี่เบียร์ไปดูที่ราชมังคลาก็คงจะเฉยๆอ่ะมันก็คือ ดูเกมแล้วก็แบบโอเคบรรยากาศมันก็สนุกสนานแต่เราก็ได้สัมผัสแล้วได้รู้จักแล้วนะครับแล้วก็การที่เราจะได้การที่เราจะทำความฝันให้สำเร็จ เพื่อตัวเราเองเนี่ย โดยตัวคนเดียวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่สำหรับพี่เบียร์ถ้าคิดว่าเราแบบ เรามีความฝันอะไรที่เรา ตั้งใจที่จะไปถึงตรงนั้นได้นะครับมันก็ทำได้ง่ายนะครับก็ถือว่าความฝันส่วนตัวมันสำเร็จไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวหลังโควิดก็คงจะได้ไปเชียร์เชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับแต่ว่า ความฝันนั้นสูงสุดอ่ะคือ พี่เบียร์ทำชมรมเชลซีด้วยความต้องการที่จะนำบรรยากาศการเชียร์ฟุตบอล การ meeting การรวมตัวของแฟนบอลเชลซีเนี่ยให้มารวมกันมาดูกันในที่เดียวกันเยอะๆในร้านเดียวกันเหมือนกับที่ประเทศอังกฤษเพราะว่าตัวพี่เบียร์เองแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็คงจะ ไม่ได้ไปอังกฤษบ่อยๆได้ง่ายๆหรือว่าสะดวกอะไรมากนักนะครับก็ก็เลยทำแบบนี้มาตลอดนะครับโดยการสร้างบรรยากาศการเชียร์บอล ในประเทศไทยกับพวกเราเองนะครับพี่เบียร์ก็อยากจะเชียร์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนบอลเชลซีเยอะอะไรประมาณนี้นะครับหลายๆคนก็ต้องบอกว่าต้องตอนนี้มีแฟนบอลหลายคนได้ไปเชียร์เชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ไปกันได้ง่ายขึ้นนะครับไปกันสะดวกสบายมากขึ้นค่าตั๋ว ค่าเครื่องบินอะไรก็ถูกลงนะครับการเดินทางการสื่อสารข้อมูลอะไรมันก็ง่ายขึ้นมีอินเทอร์เน็ตมีโซเชียลมีเดียแต่พี่เบียร์เชื่อว่า พอถึงวันที่พี่เบียร์ได้ไปสแตมฟอร์ดบริดจ์มันก็คือเป็นบรรยากาศที่เราได้กับตัวเราเองนะครับที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นเหมือนตอนที่ได้ไปดู ยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับพี่เบียร์ก็ไปคนเดียวถึงจะไปเจอเพื่อนๆพี่น้องแฟนบอลเชลซีชาวไทยบ้างนะครับแต่มันก็เป็นจำนวนน้อยนะครับแล้วก็เราก็ไปนั่งดูเราก็ มีเพื่อนยินดีไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ย พี่เบียร์ได้คุยกับใครหลายๆคนแล้วนะพอดีน้องอักเว่ถามมาก็เลยขอโม้ยาวนิดนึงนะครับโม้ไว้แล้วกันนะครับถ้าเผื่อใครยังไม่รู้ แต่ใครที่ได้เจอได้คุยกันบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าตอนนี้พี่เบียร์ กลับมาเนี่ยมานั่งไลฟ์ข่าวมาทำชมรมแล้วก็อยากจะจัดกิจกรรมมากๆหวังว่าสถานการณ์โควิดมันจะดีขึ้นแล้วก็หายไปไวๆกลับสู่สถานการณ์ปกติพี่เบียร์ได้ออกไปทำกิจกรรมได้ไปเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนบอลเชลซีสักทีนะครับกลับมาที่ความฝันอันสูงสุดของพี่เบียร์เนี่ยก็คือการที่เราจะได้ ไป เตะฟุตบอลกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับกันเป็นหมู่คณะนะครับอยากจะไปกัน ชมรมเราอ่ะนะครับคือทุกคนที่เป็นแฟนบอลชาวไทยชาวไทยพี่เบียร์ก็ถือว่าเป็นสมาชิกชมรมเชลซีนะครับบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดบางคนอาจจะอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนไกลๆอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเตะฟุตบอลด้วยกันนะครับ พี่เบียร์เองก็เพิ่งจะ ได้มีโอกาสเริ่มเตะฟุตบอลจริงจังเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนี่เองนะครับในช่วงโควิดแล้วตอนนี้ก็ต้องพักไปนะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้า ซึ่งมันเนี่ยมันยากกว่าเห็นไหมคือมันมันยากกว่าที่จะไปคนเดียวอ่ะคุณฝันว่าคุณอยากจะได้ไปไปเชียร์เชลซีสักครั้งหนึ่งนะครับคุณก็ ทำงานเก็บเงินขอวีซ่าซื้อตั๋วแล้วก็ไปดู นะครับแต่ว่าเนี่ย ทำยังไงพวกเราจะได้ไปกันเป็นหมู่คณะ อย่างน้อยๆ สิบห้าคนนะครับขั้นต่ำที่คิดไว้ในใจนะครับ แฟนบอลชาวไทยไปด้วยกัน ขึ้นเครื่องลำเดียวกันไปทริปเดียวกันนะครับไปสิบห้าคน แล้วก็ไปเตะฟุตบอลกันนะครับถ้าสูงสุดๆเลยความฝันอัน สูงปี๊ดเลยนะครับคือทีมแฟนบอลเชลซีไทยเนี่ยเตะกับนักเตะเชลซีนะนั่นคืออันนั้นคือโหมันช่าง ไม่รู้ว่าเรียกว่า ไม่รู้ว่าเกินเอื้อมแค่ไหนหรือว่ามันริบหรี่หรือมันยังไงนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่เบียร์ มันยากอะแต่ว่า ไม่รู้ดิ มันก็ มันก็เป็นความฝันอะมันก็ มันก็อาจจะมีสักวันก็ได้นะครับที่เป็นอย่างนั้นนะก็ต้องดูเงื่อนไขไปเรื่อยๆก็ทำชมรมไปเรื่อยๆก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆน้องๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าโอกาสนั้นจะมาถึงบางทีเขาอาจจะแบบ เราพร้อมพร้อมกันสิบห้าคนทั้งทีมนะครับอาจจะมีผู้สนับสนุนบ้างนะครับ ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายทำให้ มันง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นโอกาสที่พิเศษพิเศษที่ทางเชลซีเขาอาจจะจัดให้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ก็ลองก็ก็ต้องลองดูความพร้อมของเราด้วยแล้วก็ต้องดูทางเชลซีด้วยว่า เขา จะมีเงื่อนไข อะไรยังไงนะครับอยากจะให้เราทำแบบไหนตอนนี้พี่เบสก็ถือว่า ช่วยสโมสรเต็มที่ยิ่งกว่าพนักงานประจำอีกนะครับทั้ง ทำบัตรสมาชิกต้องบอกเลยนะครับทำบัตรสมาชิกขายเสื้อ รับสั่งสินค้าจากเมกะสโตร์วันนี้คือ คืองานที่ค่อนข้างยุ่งแต่ ไม่มีรายได้ <laughs> ไม่มีเงินเดือนไม่ใช่พนักงานเชลซีด้วยนะครับบางวันพี่เบียร์นั่งทำเหมือนกับเป็นพนักงานเนี่ยก็คือ ช่วยจริงๆนะครับเพื่อที่ได้หวังว่าในวันหนึ่ง จะมีโอกาสที่ทางสโมสรเขาจะเนี่ย นะฮะให้โอกาสบอกมาเลยว่าให้ให้พี่เบียร์ทำยังไง จะทำยังไงที่เราจะได้ยกทีมไปเตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ หรือ สนามซ้อมคอปแฮมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองกันนะครับ เขาบอกว่าคอปแฮมไปยากกว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์ซะอีกนะครับเพราะว่าค่อนข้างเป็น พื้นที่ส่วนตัว แล้วก็พื้นที่ที่มันค่อนข้าง secret นะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ลองดู ว่าจะมีโอกาสหรือว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะพี่เบียร์ก็คิดว่าค่อยๆทำไปเดี๋ยวเขาก็น่าจะค่อยๆบอกมาเรื่อยๆนะเคยมีอย่างนี้ เคยมีเมื่อประมาณ เอ่อ ตอนที่เราเป็น ชมรมระดับสูงสุดในเอเชียนะครับเมื่อปีประมาณประมาณ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ช่วงนี้นะเชลซีเขาก็ ขายแพ็กเกจผ่านทางชมรมด้วยนะครับขายแพ็กเกจผ่านทางชมรมเนี่ยให้พี่เบียร์เนี่ย จัดทัวร์ไปซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าโอ้เพิ่งมาทำชมรมใหม่ๆแล้วก็ อะไรมันก็ยากอะไรมันก็แพงนะครับถ้าเราต่างคนต่างซื้อตั๋วไปดูบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ต่างคนก็ต่างไปดูไปดูบอลอัฒจันทร์ไปอะไรก็แล้วแต่แต่มีช่วงหนึ่งเชลซีขายแพ็กเกจนะครับที่ไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินเราก็ต้องหาตั๋วเครื่องบินไปเองแต่เป็นแพ็กเกจแบบว่า สี่วันสามคืนอะไรเงี้ยนะครับรวมพักที่มิลเลนเนียมนะครับ รวม รวมทัวร์สนาม รวมชมการแข่งขันรวมอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเราจัดเป็นกรุ๊ปได้อะ เราอาจจะขออะไรเงื่อนไขที่มันได้มากกว่าการที่ไปส่วนตัวนึกออกไหมครับเหมือนกับ เหมือนกับสปอนเซอร์แหละบางครั้งสปอนเซอร์เขาจะมีไปทำกิจกรรมไปทำนู่นนี่นั่นนะครับถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยเขาขอสี่สิบคน สี่สิบคนเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอะไรประมาณนี้พี่เบจำเป๊ะๆไม่ได้แต่ก็รู้สึกว่า โอ้มันยากมากแล้วแพ็กเกจละคนละหลายแสนนะครับตัวพี่เบเองก็ยัง ไม่มีตังค์เลยนะครับตอนนั้นน่ะโหประมาณแบบ สองสามแสน สองสามสี่แสนแล้วประมาณนี้คือจำตัวเลขไม่ได้เพราะว่า ดูแล้วมันไม่ไหวนะครับหาคนสี่สิบคน แล้วก็เป็นแพ็กเกจแบบ full option ที่ไปนอนทั้งมิเลเนียมนะครับโรงแรมที่อยู่หน้าสนามนะครับไปนู่นนี่นั่นอาจจะได้ อาจจะได้เจอนักเตะหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็มีกิจกรรมของเชลซีเนี่ยตอนนั้นมันค่อนข้างเป็นไปได้ยากแต่ตอนนี้ที่กลับมาทำใหม่ก็ นี่แหละครับ คิดว่าอ่ะ ตั้งเป้าไว้สักยี่สิบคนอ่ะยี่สิบคนนะครับที่จะซื้อทริปไปด้วยกันแล้วก็อยากจะ ให้เป็นทริปที่ ไม่แพงมากนะครับไม่แพงมากแบบ อาจจะไม่ได้ full option แบบต้องไปกินหรูอยู่ห้าดาวอะไรเงี้ยอาจจะเลี่ยงๆว่าขอไม่ต้องไปนอนมิเลเนียมได้ไหมเพื่อจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ว่า รวมตัวกันไปเยอะแล้วขอให้ทางสโมสรน่ะช่วยจัดกิจกรรมพิเศษให้กับแฟนบอลชาวไทยที่เราไปพร้อมๆกันหน่อยนะครับความฝันของพี่เบียร์ก็คือนั่นแหละ อยากจะไป เตะบอลกับนักเตะเชลซี ประมาณนี้นะครับจะในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ได้หรือสนามซ้อมก็ได้หรือว่าเตะขำๆเล่นๆก็ได้นะครับโอเคหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยก็ที่นั่งทำอยู่แบบเนี้ยนะครับความฝันมันจะเป็นจริงนะฮะ โอเค ถามนิดเดียวก็ตอบไปครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับกลับมาที่คอมเมนต์ต่อไป นะฮะ น้องอักเว่อ่ะพี่เบียร์ตอบอักเว่และอักเว่บอกว่าความฝันของผมคือการลากไอ้อามาตี้ไปกระทืบที่เดอะบิดแล้วก็เอาถ้วย ยู ซี แอล ฟาดหน้ามันแล้วบอกว่าถ้วย เอฟ เอ แล้วไง กูแชมป์ยุโรปอ๋อน้องอามาตี้อ๋อไออามาตี้อามาตี้แหมนึกว่าใคร นั่นก็คือนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่โยนธงเราทิ้งนั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรคือจริงๆจะบอกว่าถ้าเป็นแฟนบอลนะแต่พี่เบียร์ก็เป็นแฟนบอลแล้วก็เป็นแฟนบอลที่ค่อนข้างเกรียนด้วยนะ ก็ ชอบแขวะชอบด่าไม่ได้มีน้ำใจนักกีฬาให้กับทีมอื่นด้วยล่ะครับแล้วก็ไม่ได้ญาติดีกับแฟนบอลทีมอื่นมากนะครับแล้วแต่อารมณ์ แต่ว่าอย่างอามาตี้อ่ะ มันเป็นนักกีฬานะครับมันควรมีน้ำใจนักกีฬาโวยฮะเพราะนั้นไม่โอเคนะครับที่ทำแบบนั้นเพราะนั้นเราก็ โอเคหมายหัวอามาตี้ แล้วก็พี่เบียร์ก็กาชื่อเลสเตอร์ซิตี้ไว้เลยนะครับว่ามันเป็นศัตรูกับเราอีกทีมหนึ่ง พี่หมูน้อยกลอยใจสวัสดีครับมาพี่หมูน้อยความฝันของพี่หมูน้อยก็น่าจะเป็นการที่เชลซีได้แชมป์โคปาลิเบอร์ดาตอเรสกับ เอ เอฟ ซี นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงนั่นก็แปลว่าเชลซีต้อง ย้ายถิ่นฐาน <laughs> ย้ายทีมย้ายสโมสรไปอยู่อเมริกาใต้เลยทีเดียวแล้วจากนั้นก็ ย้ายมาเป็นทีมในไทยลีกไหมนะครับจะได้มาเตะ เอ เอฟ ซี ด้วยนะครับคว้าแชมป์ไทยลีกด้วยนี่ก็เป็น โอ้ความฝันที่สูงสูงไกลมากกว่าของผมอีกนะเนี่ยแล้วก็พี่โกมินสวัสดีครับโอ้เชลซีเงียบมากยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับนักเตะใหม่ใช่ครับยังไม่มีความคืบหน้าอะไรใดๆเลยผมก็เลยไม่ได้ มีข่าวสารอะไรที่จะมาอัปเดตมากนะครับไม่อยากจะอัปเดตข่าวที่มัน ล่ำลือไม่ค่อยมีมูลไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็เรียกว่ามาพูดคุยทักทายกันก่อนนอนละกันนะครับถ้ามีข่าวอะไรที่อัปเดต คืบหน้านะครับจะได้ต้องรีบมารายงานให้ได้รับทราบทันทีแน่นอนถ้าเกิดว่าใครมี ข่าวอะไรก็อย่าลืมเอามาแลกเปลี่ยนกันอย่าลืมมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ Chelsea Everyday ที่เรามานั่งคุยกันสบายๆแบบนี้ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรถามพี่เบียร์นะถามตรงใจแบบนี้ก็จะตอบยาวนิดนึงแบบนี้นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับขอให้นอนหลับฝันดีแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับ